โลด
สวัสดีพี่น้องชาวแฟนเพจ Facebook มาเด้อก๋วยเตี๋ยว
แย่แย่
นอกอ ก๋วยเตี๋ยวไอ้หมีครับแซ่บๆ ชิมก่อน คำเยอะๆเยอะๆโอ้ย ผมบ่ได้แม่นคนจีนเด้นี่ข้อยคนไทย <laughs> ขิมยากให้เฮ้ย
ทำใหญ่ก็ตาสวดหรอก
อืม อืม อืม
ก็ตาสวดหรอกหนูกินน้ำอยู่เนี่ย
อือหือ อืม บ่เว้าหลาย เจ็บคอ
เจ็บขี้เจ็บว่า
อืม เจ๋ง แซ่บพี่น้อง
ได้ได้ได้
แซ่บบ่ฮะ <coughs> จะข้าวเช้าคือข้าวเที่ยงเนาะ หยอดน้ำกรดมาฟ้ามืดตึ๊บพี่น้อง
ไม่ตื้อก็ได้ดิ
คือฝนสิตกนี่
ขายอยู่บนทุ่งเด้นี่เนาะ อยู่หน้าโรงเรียนเด้นี่เนาะ
อืม มื้อนี้กีฬาอบตครับ
นี่เด้
คำพอกพัฒนาเฮ้ย
อืมน้องเป็ดติดค้าง
คำพอก คำพอกท่าดอกแก้วนะครับเนาะ กีฬาอบต ผู้ใดอยากไปเบิ่งไปเบิ่งนะครับเด้อ
โรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้ว
โรงเรียนชุมชนคำพอกท่าดอกแก้วนะครับ อยากไปอยู่ครับอัน มันมีเด้งดอกเด้งดึงเนาะมันอยากพาลูกหลานไปอยู่แต่ว่าไปบ่ได้อัน ขอ ขายตำบักหุ่งปิ้งไก่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กิน ปันลูกปันหลานกินเนาะสู้ๆพี่น้อง คนเฮา ต่างคนต่างก็มีหน้าที่ของไผของมันเนาะครับเนาะ ดิ้นรน เพื่อสิ่งเดียวกันนี่แหละพี่น้อง เงินเงิน แล้วก็เงิน อย่าว่าได้ขาดเงินก็อยู่ได้ บ่มีเงินมาเก็บเป็นเอ็นอุ่นไข่มานี้ แล้วมั่งได้พี่น้องเอ้ย จัดไป
เติมน้ำมันใส่นะ
มาเด้ออุไล อุซาน
อะไร อะไรอยู่เห็น
อุไทย หล่าแนนหล่าน้ำหล่าเก่งหล่าเปรม หล่าเลี่ยมมาเด้อ
บ่อุกไล่น้ำลูก
อุกแต่น้ำอีอ้วนหั้นแหล้ว
เป็นตามวัยของเขา
แม่อุ้ยเพิ่นก็ได้ ไว้ของเขา เขาไปเที่ยวเดี๋ยวเดียวก็กลับ ด้ำ สองสามมื้อนี่ ตกใจน้ำมัน ผมไปเทื่อละเป็นอาทิตย์พู้น อืม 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 น้องออกเลยบ่ฮัม อิ่มคักบ่
ยังไม่อิ่ม
อืมอืมอืม โอ้แซ่บหลายน้ำอันนี้เข้าตา
โอ้ยมันกระเด็นมักเผ็ดน้ำตาโอ้มักเผ็ด
ไปไม่ได้
อืมมันกินเสร็จจัง
แซ่บหลายบางพริกจนฟงเข้าหน่วยตา อืม โอ้เหือซาออกพี่น้อง อืมส่งหมู่ขนาดใหญ่
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เออ